คลิปนี้นะครับผมสนับสนุนโดย ฟลุกคุง Channel Channel Cast Game นะครับผม เมื่อคุณกด Subscribe ไปแล้วนะครับผมคุณจะไม่เสียใจแน่นอนที่กดไปนะครับผมก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมกับ Naruto PMC นะครับผมอ่านะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปฉลองครบรอบไม่ใช่ครบรอบดิฉลองครบหนึ่งร้อย Subscribe นั่นเองนะครับผมอ่าเนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ ปกคลิปนะครับผมแล้วก็ใส่รูปโปรไฟล์นะครับอ่าส่วนคนที่ขอมาก็คนนี้ครับอ่าไปดูกันเลยครับผมว่าทำยังไงก่อนอื่นเข้าที่ Google หรือว่า Browser นั่นเองแล้วก็พิมพ์ใน Google นะครับของคุณดูว่า YouTube นะครับอ่าพิมพ์เลยว่า YouTube แล้วกดค้นหาเลยครับแล้วก็เลือกอันแรกสุดเลยกดเฉพาะครั้งนี้นะครับหรือว่าจะกดทุกครั้งเลยก็ได้นะแต่เลือกเบราว์เซอร์นะครับนี่อ่าก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ก็กดลงชื่อก็กดลงชื่อซะนะครับแล้วกดที่รูปตัวคนตรงนี้นะครับแล้วกดที่นารูโตะตรงนี้เอ้ยไม่ใช่แล้วกดที่สามจุดตรงนี้นะครับผมแล้วกดที่ Desktop นะครับเลือกเบราว์เซอร์เท่านั้นนะฮะอ่าก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมจากนั้นคุณก็กดซูมนะครับผมซูมมานะครับรอแป๊บหนึ่งนะแล้วกดเอ่อขีดสามขีดตรงนี้นะครับแล้วกดช่องของฉันนะครับผมแล้วก็เลือกคลิปที่คุณอยากจะเปลี่ยนปกคลิปนะครับกดที่ แทงโนด ไอ โอ นะครับผมจะเปลี่ยนคลิปนี้แล้วกันอ่าจากนั้นก็เข้าที่เครื่องมือจัดการวิดีโอตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลย อ่า ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมก็กดเลื่อนหาคลิปที่ต้องการจะใส่ปกคลิปแล้วกดที่แก้ไขนะครับ ตรงนี้ เฮ้ยอย่าบังดิ โถ่เอ้ย แล้วกดที่แก้ไขเลยครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับผม อือหือกดซูมเข้ามานะครับ แล้วกดตรงนี้ ตรงนี้ตอนแรกมันจะเขียนว่าเลือกภาพขนาดย่อนะ ผมก็กด เอ่อ เพราะผมใส่ภาพไปแล้ว ก็เลยต้องกดเปลี่ยนภาพนะครับ นี่ แล้วก็กด เอ่อ เลือกที่ Gallery นะครับ นี่ แล้วก็หา เอ่อ เอ่อ ไอ้ปกที่คุณจะต้องการใส่นะครับ ผมทำปกไปแล้วนะครับผม ส่วนวิธีการทำเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่า แล้วก็รอให้มันโหลดนะครับ พอมันโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นปกอย่างนี้นะครับ พอมันขึ้นปกอย่างนี้เสร็จแล้วก็กดที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับผม ตอนแรกมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ พอกดเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ อ่า แค่นี้มันก็จะสามารถได้ปกคลิปเป็นอย่าง เป็นแบบนี้แล้วนะครับผมต่อไปนะฮะ วิธีการใส่รูปโปรไฟล์นะครับ หรือว่าแก้ไขอะไรเกี่ยวกับช่องของเราก็เข้าที่ YouTube ครับผม รอสักครู่นะฮะ แล้วกดที่รูปตัวคนตรงนี้นะครับผม แล้วกดที่ตรงนี้ แล้วกดที่ช่องของฉันนะครับ แล้วกดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ อ่า แค่นี้ก็จะมาเอ่อ กดสามารถเปลี่ยนภาพไปแล้วนะครับ ผมก็กดตรงรูปตรงนี้นะครับ เพื่อกดเลือกภาพหรือถ่ายรูปสดๆได้เลยนะครับผม หรือก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ เอานะครับผมเปลี่ยนคำอธิบายได้ด้วยนะครับ อ่า สามารถแก้ไขได้เลยตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ดูมาจนจบก็ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ Goodbye